Pre-order first ไปนะครับ ไปนะครับ โอเค alright เดี๋ยวผมเปิดนี้ให้ดูดีกว่า มา เฮ้ยคุณหมวยแมวตอนแรกผมนึกว่าหันมาคุณจะแบบ หยุดแล้วอะไรเงี้ย คุณเป็นลูกป้าติ๋มแน่เลยอะ คุณหมวยแมว โอเคมา เดี๋ยว ถ้าผมเปิดพรีวันไหนเดี๋ยวผมแจ้งเป็น IG นะครับ แต่ผมขายใน TikTok ไม่เป็นอะ มา ทุกคนถามมาครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามวันนี้ ผมอยู่ที่29หรอ28 Daily No ผมอยู่ที่28เมื่อกี้จะพูดอะไรอ่ะ อ๋อมาถามมา เริ่มแต่งเพลงตอนอายุเท่าไหร่ ประมาณ2 ปีที่แล้วครับ15 16แหละ15 16 15 16ถ้าจริงจังก็ประมาณปีครึ่งอะไรเงี้ยปีครึ่ง ก็ประมาณถ้าจริงจังก็16จะ17อะไรเงี้ย16ย่าง17อะไรเงี้ย ถ้าจริงจังแต่ ที่แบบ ถ้ารู้ว่าแบบสนใจอยากแต่งอะไรเงี้ยก็ประมาณ2 ถึง 3 ปีอะไรเงี้ยครับ ใส่ฮูดไซส์อะไรครับ ไซส์ L ครับ ไซส์ L หน้าแกเหมือนเนยวัดภูจริงเหรอเนยวัดภูเหรอ ก็ไม่เหมือนนะ ก็ไม่เหมือนนะ คุณหมวยแมว คุณหมวยแมวครับ อยากแบบ ช่วยกดอ่ะ คุณแบบ คุณเมื่อยไหมอ่ะ คุณแบบเมื่อยไหมอ่ะ ขอบคุณครับคุณหมวยแมวแต่ พอแล้วดีกว่าครับคุณหมวยแมว ผมเมื่อวานคุณก็ส่ง VB ไอที่ผมไลฟ์ก็เยอะมากเลยนะครับผมจำชื่อคุณได้กับแม่น้องเนยครับกับป้าติ๋มนะครับ เสื้อตัวละเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่ครับ มี plan อะไรนะเมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เอ้าหายไปแล้วอ่ะ มี plan อะไรอ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ กำลังฟังเพลงอยู่ครับ เมื่อเช้าตื่นมาแบบหนาวมากอ่ะ อากาศ21อ่ะ หนาวนะ ถือว่าหนาวนะสำหรับประเทศไทยนะ21อ่ะ21เลยนะ21เลยนะ หนาวนะ เจอ
ทำไมฉันรักเธอโดยไม่คิดเผื่อใจเป็นอย่างนี้ได้ไงและ
21เลยนะ
butterfly effect ตอนที่เจอตัวใจก็สั่นไหวฉันก็ยกเข้าใกล้
อะไรนะเมื่อกี้
try to
พี่ต้าอะไรอ่ะ พี่ต้าอยู่ไหนอ่ะ
baby เดินทางไปกับเธอจนสุดไกลเรามี
อยู่ไหนอ่ะ
plan ที่ต้องไปถึงอีสาน
ก็อากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ
เอาเธอมาเก็บคี
สามารถไปพังคืออะไรอะอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปฟังเพลง Fever ได้นะครับ อากาศหนาวๆแบบนี้ก็ อากาศมันหนาวเธอไม่รักฉันแล้วนะครับ เอ้ยนี่มัน teaser อากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปฟัง Fever ได้นะครับ
เธอไม่รักฉันแล้วก็แค่อยาก อากาศมันหนาวเธอไม่รักฉันแล้ว
คุณหมวยแมว โอเคขอบคุณมากนะครับ
ก็แค่อยากจะถามว่าใจเธอลืมฉันลงได้แล้วต้องบอกอีกสักกี่ครั้งคงลืมมันไปอย่างนั้นถ้าเธอจะปวดตรงไหนก็ขอให้โทรมาหาฉัน
อันนี้ Fever นะครับ ไปฟังได้ใน YouTube ปล่อยประมาณ
มันคงผิดที่ฉัน
เกือบปีแล้วมั้ง น่าจะนะไม่รู้อะ
รัก เธอมันเป็นเพียงแค่ฝันละเมอแต่ทุกคราที่ฉันเจอ เธอ
จริงๆผมก็ทำแบบฮิปฮอป R&B อยู่นะ
ขอร้องเธอได้ไหมกลับมาเป็นเหมือนเดิมย้อนเข้าไปในตอนที่ฉันได้เจอกับเธอคุยกับเธอฉันนั้นก็ยังคิดแล้วคิดอีกว่าจริงๆแล้วเธอน่ะรักแต่ฉันไม่ใช่ฝันเธอคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าความสัมพันธ์ของเรามันจบลงเร็วไป คงไม่ทันได้เตรียมใจฉันนั้นมันก็คนที่ดีทั่วๆไปขอได้ไหมที่รักอย่าเพิ่งหายไป
Fever นะครับ ไปฟังกันได้
เร็วขนาดนี้ Cause oh my baby girl I need you baby ฉันจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจอีกต่อไป
ก็คิดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดู beat ก่อน
ถ้าเธอทนไว้ขอแค่อยู่กับฉันได้ไหม
ผมซื้อแว่นมาใหม่
เธอไม่รักฉันแล้วก็แค่อยากจะทำว่าใจเธอลืมฉันลงได้แล้วต้องบอกอีกสักกี่ครั้งคงลืมมันไปอย่างนั้น
ซื้อแว่นมาใหม่
ถ้าเธอจะปวดตรงไหนก็ขอให้โทรมาหาฉัน
เพิ่งสั่งมา
ลิปสติกของเธอที่แปะเปื้อนที่เสื้อฉันก็ไม่คิดจะซักมันอีก All these memories ไม่มีค่าก็เหมือนผีเสื้อที่ไม่มีปีกในทุกๆครั้งที่ฉันได้บอกเธอว่ารักเธอเกินไปจนปากจะฉีกและที่เธอไปจากฉันเป็นเพราะอะไรช่วยบอกเหตุผลฉันท
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ี
Cause baby
อะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทันอีกแล้ว
มันถึงเป็นอย่างนี้เพราะทุกนาทีที่เรามีกันทุกอย่างมันโคตรจะดีเพราะทุกวันที่เคยมีกัน
พี่ต้าคิดว่าเนนน้อยกับเนยวัดพุคนไหนดีกว่ากันหมายถึงอะไรอ่ะ
ฉันจำได้ แต่เธอนั้นอยากจะมีฝัน
หมายถึงแบบ
ฉันคนนี้ก็รู้ดีเพราะฉะนั้นไม่ยอมในความรัก
หมายถึงนิสัยอะครับ นิสัยอะครับ
แต่ก็ฉันพูดทีแค่ฉันยังรักเธอทั้งวัน
ดีดีดีทั้งสองคนเลยครับ
ต้องทำไงดีเธอไม่ต้องบอกไม่แค่
แต เนยวัดภูก็แบบ
แล้วทำไมฉันนั้นไม่แฟร์ล่ะเธอรู้ไหมคำพูดเธอมันแรงอ่ะ
เฟียวครับ แบบ เนยวัดภูแบบ
ฉันนั้นจะไม่ยอมให้ใครมาแซงอ่ะ
นิสัยดีนะลึกๆเนยวัดภูนิสัยดีนะ
มันคือบทเรียนราคาแพงอ่ะ เธอนั้นไม่ต้องมาแสดงอ่ะไม่ต้องมาทำเป็นจะแจงอ่ะ
เป็นแบบ นักเลงอะไรเงี้ยเป็นนักเลงที่แบบ
ฉันนั้นไม่อยากให้เขามาแทนอ่ะเธอไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอ่ะเธอไม่ต้องหลอกไม่ต้องหลอกละฉันแค่หายไปแค่ในหมอกอ่ะฉันนั้นเพียงแค่อยากจะกอดอ่ะ
จริงใจอะชอบใครก็คือแบบ แล้วก็แบบ ตรงๆอะเป็นคนตรงๆอะไรเงี้ยชอบใครจะแบบมุ่งมั่นอะไรเงี้ยหรืออยากทำอะไรก็คือแบบจะตั้งใจทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับเนยวัดภู
ก็แค่อยากจะถามว่าใจเธอลืมฉันลงให้แล้วต้องรออีกสักกี่ครั้งคงลืมมันไปอย่างนั้นถ้าเธอจะปวดตรงไหนก็คอยโทรมาหาฉัน มันคงผิดที่ฉัน รัก
คุณหมวยแมว
เธอ
อย่าบอกนะเมื่อกี้ที่คุณหายไปคือคุณไปเติมตังค์อ่ะ
แต่ทุกครั้งที่ฉัน
คุณหมวยแมว
เจอเธอขอร้องเธอ
คุณต้องเป็นแบบลูกป้าติ๋มแน่เลยอ่ะคุณหมวยแมว ใช่ไหมคุณต้องเป็นแบบลูกป้าติ๋มแน่เลย
ได้ไหม เธอไม่รักกับฉันแล้วจะไปอยู่ไหน
อะไรเมื่อกี้มีนิสัยอะไรเนยกับต้าตรงกันใช่ไหม ผมว่าสิ่งที่เหมือนกันนะครับคือ character แบบนิสัยอะไรเงี้ยแบบ ท่าทางการพูดหรือแบบ ท่าทางการพูดแบบนิสัยแบบก็ไม่ได้เป็นเด็กแบบเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็แบบ ก็เป็น วัยรุ่นอะวัยรุ่นคนหนึ่งอะ ก็แบบ แต่เออก็นั่นแหละแต่ที่ไม่เหมือนก็คือแบบ เนยเนย เนยเขาไอ้นี่ไง แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อินกับ แบบ ยุคโบราณอะไรเงี้ยแบบชื่อเรียกชื่อ ทิว่าแบบเออยายจารุณียายปัทมายายวรภาอะไรเงี้ย ใช่ครับ แล้วก็แบบชอบฟังซาวเบลอะไรเงี้ยฟังพรหมลิขิตฟังใจรักอะไรเงี้ย ใช่ครับดูหนังเก่าๆดูแบบอันธพาลครองเมืองอะไรเงี้ย ดูแดงใบเล่อะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็เนยไม่พกโทรศัพท์ใช่ ครูอยู่ในห้องสวัสดีครับอาจารย์ เรียนวิชาอะไรครับ อยากฟังที่ลูฟี่พูดเหรอ ไม่ เมื่อไหร่จะมีคอนคะอยากฟังสด โอเค คือจริงๆอ่ะผมก็อยากไปเหมือนกันนะ แบบความฝันผมเลยอู้ช เป็นแบบความฝันผมเลยการขึ้นคอนเสิร์ตที่แบบมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแบบความฝันเลยอะแล้วแบบทุกคนร้องเพลงผมได้อะไรเงี้ย มันดีนะมันแบบรู้สึกดีอะไรเงี้ย ความฝันเลยจริง คุณหมวยแมวผม please เลยครับคุณหมวยแมว อ๋อผมรู้แล้วที่คุณหายไปเมื่อกี้คือคุณไปเติมมาใช่ไหม ใช่ไหมคุณหมวยแมว ช่องฮาลองอะไรอ่ะเนี่ยแบบเม้นต์มันแบบ ผมใส่ตาสั้นเท่าไหร่หรอ จิ้ม จิ้มแก้มจะมีฟิลเตอร์ขึ้นมา อ่ะไม่ใช่ละอันนี้หลอกละหลอก ตาสายตาสั้นเท่าไหร่450ครับกับ475อันนี้ผมใส่คอนแทค อยู่ทุกวันอะแบบผมใส่คอนแทคทุกวัน โอเคครับ Happy Birthday นะครับสำหรับใครที่เกิดวันนี้หรือว่าในอนาคตนะครับ หรือว่าอดีตนะครับ โอเคก็ Happy Birthday นะครับมีความสุขมากขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำๆรวยๆนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากครับขอให้ สู้ๆนะครับ Happy Birthday นะครับ alright โอเคครับแล้วก็สำหรับใครที่ใกล้สอบแล้วนะครับช่วงนี้ก็หรือว่าสอบไปแล้วไม่ ที่ใกล้จะสอบนะครับหรือว่าเนี่ยกำลังจะสอบ ก็ ขอให้ ทำสอบให้ได้นะครับขอให้ ได้เกรด A นะครับขอให้ได้เกรด A นะครับแล้วก็ได้เกรด4นะครับแล้วก็ ขอให้ข้อไหนที่ทำไม่ได้เนี่ยขอให้มั่วถูกนะครับแล้วก็ขอให้ ทำได้นะครับ สู้ๆนะครับ โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ สิงโตเหรอ คืออะไรอ่ะ
หยิบแก้วขึ้นมามองตาแล้วชน ดื่มเพื่อลืมใครสักคน
ขอเลข 3 ตัวครับ 134ครับ
ที่ไม่เคยแค่ปล่อยเรื่องร้ายๆพัดผ่านไปแค่หันมารักตัวเองก็
เฮ้ยอยู่ที่12แล้วเหรอ นี่อะไรอ่ะ อุ้ย
ไปกับคืนนี้แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่
คุณ ประ วาน
ไม่ว่าปีนี้หรือว่า next year You always be my dear ไม่ว่านานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนไม่ว่าเธอทำอะไรยังคิดถึง
อยู่ที่ 12 เหรอ
ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องสงสัยอยากให้เธอสบายใจก็พอ
อันนี้อะไรอ่ะ
ฉันต้องเข้าใจ so I drink tonight รินแก้วแล้วก็วนไปหมดแก้วในค่ำคืนนี้ฉันตอมใจคนเดียว Let's go ขึ้นมามองตาแล้วชน ดื่มเพื่อลืมใครสักคน คนที่ไม่เคยแค่ปล่อยเรื่องร้ายๆพัดผ่านไป
เพิ่งนะครับ
มารักตัวเองก็พอถ้าเขาไม่รักก็ไม่ต้องรอ ให้จบไปกับคืนนี้แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ อีกครั้ง Let's go Let's go Let's go เอาแล้วเอาแล้วมันเหมือนฉันลืมแล้วลืมแล้วหมดแก้วหมดแก้วทุกอย่างจะจบแล้ว
โอเคครับเดี๋ยว
หรือเปล่า
วันนี้ประมาณ 6 โมงนะครับ
เริ่มต้นใหม่
วันนี้ประมาณ6โมงนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยเพลงนะครับที่ช่อง เดี๋ยว วันนี้นะครับตอน6โมงผมจะปล่อยเพลงนะครับชื่อเพลงว่าตัวตึงที่ช่องฮาลองนะครับก็ไปฟังกันได้นะครับ search ไปว่าฮาลองตึ๊ดๆๆๆฮาลองนะครับ ที่ช่องฮาลองก็ไปฟังกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงปล่อยมาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมดองไว้เยอะมากเนี่ยมี plan ทำอีกแล้ว แล้วก็ มีเยอะมากจริงๆแล้วก็เดี๋ยวผมไปฟังอีก beat หนึ่งที่กำลังจะทำนะครับที่มี plan ทำอยู่ อันนี้มั้ง ใช่นี่แหละ ลองฟังเล่นๆดู สิงโตอีกแล้วเหรอ สิงโตหรือแมวอ่ะ โห คุณหมวยแมววันที่18มาป่ะครับวันที่18มาไหมกับสิงโตหรืออะไรเนี่ยหรือประวานเนี่ย เนี่ยนี่ปีนใหม่ อะไรอะเมื่อกี้ นอกจากทำเพลงมี plan จะทำเสื้อครับเสื้อขาย เดี๋ยวใกล้จะเปิด pre-order แล้วเดี๋ยวผมต้องแบบ ดู process อะไรอีกทีหนึ่งอะ โอเคครับเดี๋ยวอีก4นาทีผมไปละอีก4นาทีผมไปละ อีก4นาทีผมไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปทำเพลงนะเอ้ยใครดู Wednesday บ้างเดี๋ยวต้องไม่ทำเพลง โอเคเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมเปิด Fly ให้ฟัง แล้วก็ Superstar แล้วก็ สิ่งที่ฉันต้องการที่ใกล้จะปล่อย
คำว่าอิสระที่มันไม่มีขอบเขต มันช่างอัคระโดยไม่ต้องปลุกเสก มันเหมือนกับโลกาที่ไม่มีกฎเหล็ก มันช่างอิสระที่มันแสนจะไร้ขอบเขต คงจะได้แต่ถามตัวเองอยู่เป็นพันๆครั้ง ถามว่าเราทุกวันนี้ได้อิสระสักกี่ครั้ง โอเคผมไม่ได้ดื้อและผมก็ไม่ได้รั้น ได้แต่มองท้องฟ้าและมองนกที่บินโชว์อยู่อย่างนั้น โอเคโอเค นกที่มันบินผ่านอยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไง มันดีใจไหมที่เป็นอิสระไปไหนก็ได้ที่อยากไปในสิ่งแวดล้อมที่มันสามารถบินไปได้ไกลแค่ผ่านปีกบินและบินไป Fly like a bird. I wish I could hide from the hurt. I wish I could fly from the bird. Oh, I wish that will mean to I wish I could fly like a bird. I wish I could hide from the hurt. I wish I could fly from the bird. Oh, I wish that will mean to be.
อันนี้ Fly นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิด Superstar แล้วก็ไปละ โอเคปะ อยู่ที่8เหรอตอนนี้ อ๋อมันคือ Daily เหรอ
Superstar. It's so bright, you're so shine, you're shining like superstar. Can't get over you, superstar,
อ่า
superstar. You're superstar.
อ๋อมันจะรีทุกๆเที่ยงคืน
You are my heart. You are my bed, oh my soul. It's so bright, you're so shine, you're shining like superstar. Can't get over you, superstar,
อันนี้ที่กำลังจะไปถ่าย MV พรุ่งนี้นะครับ
superstar.
ที่กำลังจะ ถ่าย MV พรุ่งนี้
It's so bright, you're so shine, you're shining like superstar. Can't Get over superstar, superstar.
โอเค alright ครับ เดี๋ยวผมไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้เดี๋ยววันที่ 18 ถ้าใครมาได้ก็มาเจอกันเยอะนะครับ วันที่ 18 ที่ B2S นะครับ ที่น่าจะเป็นเซ็นทรัลพระราม 9ใช่ครับ ก็มาเจอกันได้นะครับ วันที่ 18 นะครับ alright see you up ครับ ก็ฝากวันนี้เพลงปล่อย 6 โมงเย็นนะครับ ชื่อเพลงว่าตัวตึงในช่องฮาลอง แล้วก็พรุ่งนี้พี่เตียเนยตอน 5 ทุ่มที่ช่อง 3 นะครับ กด 33 แล้วก็ดูมือถือกด3 plus นะครับ แล้วก็rerun ที่ S Play นะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผม พี่เตียเนย EP 5 ครับ Alright see you up thanks.